ครับ สวัสดียามเช้าที่ย่านบางซื่อ LD Depot วันนี้ฉันจะพาแกมาดูบรรยากาศยามเช้าที่พระอาทิตย์สาดแสงส่องมากระทบรถไฟนะครับผม กระทบรถไฟ กระทบรางรถไฟ กระทบตู้รถไฟ กระทบตอม่อรถไฟนะ ทำให้เกิดแสงสีทองนะ ผ่องอำไพสวยงาม สวยสดงดงามนะครับผมนะ นี่ก็คือขบวนรถต่างๆ นะครับผม ที่มาจากภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานนะครับผม ที่มาที่สถานีกลางกรุงเทพก็จะทยอยนะครับผม เขาก็จะทยอยลากลงมานะครับผมนะ คันแล้วคันเล่า ขบวนแล้วขบวนเล่า เข้าสู่ย่านบางซื่อ LD Depot เพื่อทำการตรวจสอบนะ เติมน้ำเติมท่า บำรุงรักษาต่อไปนะครับผมนะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้แกได้รับชมรับฟังและดูนะครับ เพราะว่ามันสวยสดงดงามจริงๆ นะ ในเช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2567 แม่สวยจริงๆ เลย